วิธีหาเงินจาก Facebook Reel รีบทำรีบโกยค่ะ ข้อแรก ห้า วิแรกต้องปัง ดึงคนด้วยอารมณ์ ถ้าไม่ปังพังค่ะ เพราะเราต้องทำให้คนเกิดอารมณ์ร่วมในช่วงแรกให้มากที่สุด สอง ค่ะ คลิปสั้นเนื้อหาต้องคม เข้าใจง่ายทำให้คนอยากดูต่อ สาม คุณต้องใช้เครื่องมือในรีลให้เป็นด้วยค่ะ แล้วมันจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้คลิปคุณและที่สำคัญ Facebook ชอบ สี่ เลือกใช้เพลงให้เหมาะ เกิดความรู้สึกร่วมง่าย อย่าใช้เพลงที่ดังเกินไป หรือว่าเพลงที่มันดูแบบคนละอารมณ์กับเนื้อหา ห้า ค่ะ คนจะโฟกัสที่ฟังมากกว่าดูหรืออ่าน คือคนไม่เน้นอ่าน ดังนั้นเนื้อหาคืออย่าให้มีข้อความอะไรแน่นหรือเยอะเกินไป และทำให้คนเข้าใจผ่านการฟังรับรู้ทางอารมณ์ได้มากกว่าการอ่านค่ะ หก คุณต้องลงเวลาที่ใช่ด้วย เวลาที่ใช่ของคุณมันจะเกิดจากการที่ หนึ่ง คุณรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณ สอง คุณได้ทดลองแล้วว่าเออเวลานี้น่ะ engage ของคุณดีมาก ใช้เวลานั้นเลยค่ะ เจ็ด ใช้แฮชแท็กให้เป็นประโยชน์อย่างน้อยๆวันนี้ค่ะแฮชแท็กต้องตรงกับเนื้อหาที่คุณกำลังพูด และคุณจะต้องมีแฮชแท็กที่เป็นของตัวเองด้วย แปด ตามเทรนด์บ้างอะไรบ้าง กระแสช่วยให้ engage ดีค่ะ เก้า ต้องสร้างผู้ติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนใน หกสิบ วันด้วยค่ะ หลังจากนั้นรอคำเชิญค่ะ